วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา นายวิจิตร พิมพกรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วย นางอาภรณ์ มุ่งสุข นางรัชนีกร คงเสมอ รองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารงาน คณะครู และบุคลากร ให้การต้อนรับ นายประภาส ศรีจันทร์เวียง นายอำเภอปราสาท คณะสาธารณสุขอำเภอปราสาท โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชื้อเพลิง และสถานีตำรวจอำเภอปราสาท เพื่อรับการตรวจและนำเสนอข้อมูล มาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ สิบ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ และลงพื้นที่ตรวจ กำกับ ติดตามความพร้อมของอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ รวมถึงหอนอน และบริเวณต่างๆของโรงเรียนโดยรอบ